กลับสู่ Talking Thailand นะครับ รายงานเสรีภาพสื่อที่จัดทำโดย Freedom House ประจำปี 2565 หรือ 2022 ถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ และปรากฏว่าประเทศไทยนั้นก็ยังคงอยู่ในประเทศที่ไม่มีเสรีภาพนะครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาด้วยพี่เก๋เรากลายเป็น1 ใน 10 ประเทศที่จะต้องถูกจับตามองและมี report เฉพาะ
ครับ
ของประเทศไทยออกมาด้วย
ใช่
ครับ
คือ
นะฮะเรากลายเป็นอันดับ 7 ที่
เขาไปทำอัตรา
อันนี้น่าสนใจมากพี่เก๋มันจะมีบอกว่าดู
นี่
10 ปีย้อนหลัง
เนี่ย
ว่าประเทศไหนโทษนะครับเขาใช้คำว่าเสื่อมที่สุดอะ
ใช่
เราติดอันดับ 7 นะพี่เก๋
dramatically อาจารย์เพชร dramatically decline in freedom นะปรากฏว่าโอเคแหละ มาลีติดลบไป 40
มา
อันนั้นเขา
นะครับ
ลีนะ
รัฐประหารต่อเนื่อง
เซ็นทรัลแอฟริการีพับลิกนะครับลบไป 32 ตุรกีลบไป 31 นะครับแทนซาเนียลบ 30 นิคารากัวลบ 28 เวเนซุเอลาลบ 27 และไทยครับ
นี่ไงเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยฮะลบ 23 คือเราไปอยู่ในกลุ่มประเทศอะไรรู้ไหมครับแอฟริกาทั้งนั้นเลยไงบูรันดี
ใช่
เบนิน แทนซาเนียมาลี
ใช่ฮะ อันดับ
น่าภูมิใจมากแล้วนี่แหละครับ
คะแนน 29จาก 100
คุณเทพโพงาม
<laughs> อันได้คะแนน29เต็ม100
ชอบอย่างนี้เหรอฮะ
ก็ถ้าเรามองในอีกด้านหนึ่งเนี่ย
นะ
บรรยากาศที่ เขาเรียกอะไรนะสลิมเนี่ยจะมีชีวิตได้ดีในบรรยากาศแบบไม่มีเสรีภาพ
อืม
ชอบ
ชอบ
เพราะมันไปทำลายเสรีภาพคนอื่นเนี่ย
อ่า
อืม
ถูกปะเสรีภาพสลิ่มถูกทำลายตรงไหนล่ะ
ใช่
ถูกปะ
อืม
แล้วพอในยุคประชาธิปไตยที่ฝั่งตรงข้ามตัวเองชนะขึ้นมาเขาก็ไม่ได้ลิดรอนสิทธิเสรีภาพคุณไง
อืม
และอยู่ในยุคนี้คุณก็ทำอะไรก็ได้นี่
ก็ยังเหมือนเดิม
เอองั้นวันหลังนะถ้าฝ่ายประชาธิปไตยกลับมาได้เนี่ยนะไอ้พวกว่าแก้ไขไม่แก้แค้นไม่ต้องแล้วล่ะ
ก็ถูกแล้ว
มันต้องแก้แค้นก่อนอะ
จริงพี่ผมพูดตรงผมพูดมาหลายปีแล้ว
ไม่ใช่ก็เขียนง่ายๆอ่ะถ้าคือแก้แค้นใช่ไหมแก้ไขเท่ากับแก้แค้น
อ๋อเหรอ
ก็เนี่ยผมว่าตรงไปตรงมาสุดก็คือ
อืม
การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการแก้ไข
อืม
แก้ไขทุกอย่างอ่ะ
จริง
อืม
ทำให้เห็นว่า option ที่ดีกว่านี้มันมีทางเลือกไงใช่ไหม
ก็ถูกก็เท่านั้นเองแก้แค้นเท่ากับแก้ไข
อืม
ก็ต้องทำงานเต็มที่พี่คือไอ้ไม่แก้แค้นเนี่ยความหมายคือมัน compromise แล้วคุณเห็นไหมว่าคุณ compromise กับเขาเขากระทืบคุณขนาดไหน
ใช่
อืม
ใช่ไหม
ไม่แล้วที่สำคัญนะอาจารย์วิโรจน์คือเรามองว่า ดินแดนที่มีการเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างฮ่องกงเนี่ยก็ยังไม่อยู่ใน list ตรงนี้เลยนะ
นะ
ถูกป่ะ
ใช่ใช่
แสดงว่าคือผมได้คุยกับมีเพื่อนซึ่งเป็น คนดูแลสำนักข่าว AP
ครับ
ในภูมิภาคนี้มาคุยกันบอกว่า
ครับ
เฮ้ยถึงแม้ว่าเราอยู่ที่นี่เรามองว่าฮ่องกงเนี่ยถูกริดรอนเสรีภาพในการทำงานนะแต่ว่า
ครับ
สื่ออย่างฮ่องกงยังคงรายงานได้ตามปกติ South China Morning Post ก็รายงาน
ใช่
ครับ
ข่าวได้ตามปกติรัฐบาล ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้
ใช่
ยกเว้นสื่อที่ล้ำเส้นที่คุณ
ครับ
นะ
เป็น activist ด้วยนะอาจจะโดนแค่นั้นเอง
นะฮะ
นะครับแต่ว่าคุณชยาภาสินธุไพรรองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ออกมาพูดนะครับว่าการที่
อืม
Freedom House พูดถึงการที่ไทยเนี่ยอยู่ไร้เสรีภาพ แล้วก็ถูกลดชั้นติดต่อกัน2ปีซ้อน มองว่า ประเทศไทยภายใต้การนำของประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นการเรียกว่าริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนทำให้การแสดงออกทางการเมืองของคนไทยนั้นตกต่ำลงอย่างหนักนะครับ
นะฮะแล้วก็คุณชยภายังบอกนะครับว่าสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของสังคมประชาธิปไตยที่สามารถทำได้แต่ประชาชนกลับถูกปิดกั้นเสรีภาพในการพูดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การแสดงความคิดเห็นทางการเมือง นะโดยเฉพาะของนักกิจกรรมหลายคนนะฮะเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยควรจะทบทวนตัวเองว่าทำประเทศล้าหลังประชาธิปไตยถดถอยจริงหรือไม่จนองค์กร ต่างประเทศนะฮะเรียกร้องรัฐบาลไทยให้ยกเลิกข้อกล่าวหาของผู้ชุมนุมอันเป็นการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของคนในประเทศ แต่สิ่งที่น่าสนใจพี่เก๋เราผมกับอาจารย์พิธีธรรมมองโลกมองไทย2ตอนเลยนะ
เออ
อืม
เรื่องนี้น่าสนใจมากประเด็นคือความละเอียดในการที่เขาวิเคราะห์วิจัย
อืม
จนรู้ว่าต้นตอของปัญหาเนี่ยคืออะไรชัดเจนมากนะ
อืม
การยึดอำนาจสืบทอดอำนาจแล้วก็บางเรื่องก็พูดไม่ได้ด้วย
บางเรื่องพูดไม่ได้เลยอ่ะ บางเรื่องพูดไม่ได้จริงๆกรณีการวิเคราะห์เมืองไทยนี่คือเขาเก็บทุกเม็ดชื่อคนบางคนเรายังไม่รู้จักเลย
ไม่เคยได้ยินพี่เก๋ว่ามีนัก
อืม
คนที่โดนคดีอะไรอย่างเงี้ย
เคลื่อนไหวในตรังที่ถูกยิงอะไรอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยอยู่ในนี้เลย
นะครับ คือจะใบ้ให้อย่างหนึ่งว่าปีนี้ทำไมคะแนนมันตกต่ำลงไปอีกเนี่ยคือปีก่อนหน้านี้คะแนนมันอาจจะตกต่ำตรงที่ มันเป็นเรื่องของการ
อืม
ปะทะกับเด็ก แต่ปีนี้ที่มันตกต่ำเนี่ยมันต่อเนื่องความมันต่อเนื่องจากการปะทะกับเด็ก
ก็คือ
อืม
มันไปอยู่กับการดำเนินคดีเป็นร้อยร้อยคดี
การดำเนินคดี ใช่ไหม
อืม
ที่ไม่มีสิทธิ์ใน
นะครับ
อืม
การประกันตัวอะไรต่างเหล่านี้บางคน
อันเนี้ย ใช่ใช่พวกนี้ต่างหาก
สลิมอาจจะมองว่าก็เรื่องเล็กน้อยนะแต่ถามว่า
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเลวร้ายในสายตาคน
ครับ
ครับ
และถามว่าคุณทำตัวแบบเนี้ย
ครับ
ใครเขาจะยอมรับใครอยาก
ใครอยากจะคบค้าด้วย
ครับ
จะคบค้ากับคุณแต่ว่านี่ครับคุณในขณะที่แรงกิ้งเราตกต่ำคุณอนุชาบุรพชัยศรีครับรองเลขาธิการนายกนะครับปฏิบัติหน้าที่โฆษกรัฐบาลบอกว่าดูสิไทยได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศอันดับ
นะ
5 ของเอเชียและอันดับที่ 2 ของอาเซียนอันดับ 28 ของประเทศที่ดีที่สุดในโลกของ US News
ก็เขาเรียกอะไรนะครับประมาณว่าเมื่อมีข่าวทางหนึ่ง
ก็ต้องมีอีกทางหนึ่ง
ใช่ไหมครับกลยุทธ์ของรัฐบาลก็คือเอาข่าวอีกด้านหนึ่งมาโชว์
นะฮะ
ไม่แต่ว่าเอา to be fair นะผมต้องถามอาจารย์พีชกับอาจารย์วิโรจน์และตัวผมเองอะ
นะครับ ครับ อืม
เมื่อเทียบกับ Freedom House กับ US News แล้วเนี่ย
อันไหนนะจะถือว่ากัน
คือ US News โอเคแหละ US News มันก็อยู่มานาน
อันไหนเป็น mentality
แต่ว่า US News มันไม่ได้เป็นขึ้นชื่อ
เดี๋ยวเขานับเรื่องอะไร
ไม่มันเป็นเรื่องของการที่เขาให้คนโหวตเข้ามาเปล่า
เป็น impression อะไรอย่างงี้ไหมในเรื่อง
ใช่ไหม
เออ
ของการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ฮะ
มันก็อารมณ์เดียวกับอาจารย์วิโรจน์ไปตุรกีอ่ะ
นั่นแหละ
ใช่ไหมก็
เออ
ใช่ไหม
happy ไปกินข้าวกินปลา
ก็คนตุรกีก็ไม่ happy แต่ผมก็ happy ไง <laughs> ใช่ไหม
เอ อ อืม
ถามว่าในเรื่องอีกบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
เออ นะ ฮะ
เออ
โอเค
ซึ่งเรื่องที่เขาตรวจสอบหรือว่าเข้าไปดูเนี่ยพี่เก๋ก็จะเป็นเรื่องความสามารถในการปรับตัวสภาพแวดล้อมต่อผู้ประกอบการคุณภาพชีวิตการมีเอกลักษณ์สิทธิทางสังคมอิทธิพลทางวัฒนธรรมการเปิดกว้างต่อธุรกิจสถานะของประเทศในเวทีโลกการท่องเที่ยวและมรดกการในทางวัฒนธรรมนะฮะ
ก็อธิบายง่ายๆครับว่า ไอ้โหวตแบบเนี้ยนะครับมันยิ่งโหวตมันยิ่งแสดงออกด้วยว่า
อ่า
เออ
มันประเทศมันมีความเหลื่อมล้ำนึกออกไหมก็
ครับ
อ่า
คือคนที่มีตังค์อ่ะทำอะไรก็ได้ในประเทศไทย
อ่า
เออ
ใช่
คะแนนมันถึงดีไงฮะ
เออเออ อันนี้ไปเช็คมาให้ว่าใครเป็นคน
ใช่ไหม
US News ให้วอลตันเป็นคนทำเลยนะอันเนี้ย
วาตัน
ก็มันธุรกิจไงคือ
เออ
คนต่างชาติมาทำธุรกิจแล้วก็โปรเขาทุกอย่างไม่เหรอครับ
วาตันบิสเนสสคูล อืม
ท่องเที่ยวแล้วก็เอาใจก็ทุกอย่างก็ถึงบอกว่ามันเป็นการโหวตประเภทที่ว่าคนมีตังค์อ่ะ
เออ ใช่
happy ในเมืองไทย
อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงไม่แปลกใจที่ประเทศอันดับหนึ่งเป็นสวิตเซอร์แลนด์
เราถามไหมล่ะ
อ่า
อันดับ 2เป็นเยอรมนีอันดับ3เป็นแคนาดาอันดับ4สหรัฐอันดับ5สวีเดนอันดับ6ญี่ปุ่นอันดับ7ออสเตรเลีย
อ่า
อืม
อันดับ8อังกฤษอันดับ9ฝรั่งเศสอันดับ10เดนมาร์ก
เราอยู่อันดับเท่าไหร่พี่ขออภัย
29
29จริงๆถ้าว่าไปแล้วมันต่ำกว่าศักยภาพนะเพราะในเชิงเศรษฐกิจเราอยู่อันดับ24 25ใช่ไหม ในเชิงขนาดเศรษฐกิจนะ
อืม อืม
เออ
ครับ
แต่พอมาถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำนี่เราล่วง
ถูก
<laughs> ใช่ไหมก็อย่างที่อาจารย์
ถูก
อืม
พิษบอกใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า
อ่ะ แต่ว่า มันจะไปสะท้อนอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าคือแม้ว่าเราจะจัดอันดับดีมากน้อยแค่ไหนแต่ไปสะท้อนที่ว่าเขามองเรามาอย่างไงแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาอยากมาทำธุรกิจกับเราด้วยไหม
อืม
ง่ายสุดนะครับเอเปกที่จะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งเดือนจากนี้จะเป็นคำตอบที่ชัดเจน ถามหน่อยว่าถ้าเอเปกจะมา 21 เขตเศรษฐกิจจะมาเนี่ย
อืม
คุณควรจะบอกได้แล้วว่าใครมาบ้าง
มันควรจะบอกเขาควรจะตอบรับแล้วแล้วคุณควรจะบอกได้แล้ว
เขากล้าเซอร์ไพรส์เราผมมองบวก
อ๋อแบบบินมาเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมมองบวก
เหรอ
เอาเหรอ
เหมือนแบบรักแบบคอนเสิร์ตไงแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์นะเปิดมา
ทำไมอ่ะ
แต่ผมชอบอันนี้มากกว่า
ปูตินเปิดมาสีจิ้นผิงเปิดมาไบเดนอะไรเงี้ย
ไม่ วิธีแก้เกี้ยวของเราก็คือไปเชิญประเทศที่ไม่ได้อยู่ในเอเปกมาเติมเติมเก้าอี้มันจะได้เต็มหรือเปล่าอย่างเอาซาอุมา800
เออ เออ
คนน่ะ
มันมีซาอุ
นั่งเต็มฮอลล์นั่งเต็มฮอลล์
ไปชวนมาครองมาเงี้ย
เออ
งง
นะ
ด้วยเราคุยกันว่าเฮ้ยมาครองมัน
เขาไม่
ไม่
เอเปก
เกี่ยวอะ
แน่ปาถึงพลประยุทธ์ก็อาจจะประกาศในการรวมตัวทางเศรษฐกิจแบบใหม่
อ๋อเหรอ
นะแบบไหนฮะ
เป็นผู้นำแห่งนอนเอเปก
ในเวทีเอเปก
ในเวทีเอเปก
นะฮะเดี๋ยวนะฮะก่อนจะคุยกับมาคองให้ได้ผมคิดว่าคุณไป ทำเขตเศรษฐกิจพิเศษให้กับ EU ให้จบก่อนละกัน ไม่งั้นคุณจะแพ้เวียดนามไปหลายขุมเลยนะฮะ
ไม่เป็นไร
ได้มาคองไปก็เท่านั้น
ชั่วโมงนี้
เพราะบอกมาคองจะขายอะไรคุณรอบที่แล้วคุณไปฝรั่งเศสคุณไปทำอะไรคุณไปขายของหรือคุณไปซื้อของ
เชิญใครก็ได้ ก็แง่
เดี๋ยวรอบนี้มาคลองมาก็มาขายของอีก
ก็คือไปซื้อไง เออก็นั่นแหละ
นะ
นี่แต่คุณดอนเขาบอกเลยนะว่า
สนุกกัน
ตอนนี้ผู้นำแต่ละคนที่มาเนี่ยนะเรายังบอกมากไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นผู้นำสูงสุดหลายประเทศ
เดี๋ยว
อ๋อ
มีความเสี่ยงสูง
ประเด็นคือคุณบอกว่า
เดี๋ยวนะ
แปลว่าคุณรู้แต่คุณไม่บอก
นี่ไงบอกว่า
หรือจริงๆเขายังไม่ตอบแล้วคุณก็ทำเป็นเนียน
เขาบอกว่า ฟังดูดีนะไม่เนี่ย ผู้นำแต่ละคนเนี่ยเสี่ยงสูงไปไหนมาไหนต้องแบบต้องเก็บไว้เป็นความลับไม่เหมือนกับเราที่ไปไหนมาไหนไปก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร
ทำไม
ถามจริง
ซึ่งเขาจะไม่ยืนยันจนกว่าจะถึงใกล้เวลา
เดี๋ยวนะพลเอกประยุทธ์ฮะเอาแค่ตลาดคลองเตยอะกล้าเดินป่ะแบบเดินเองอะเดินคนเดียวอะกล้าไหม
นี่แต่คุณดอนเขาเคลมน
บองมาเช่ก็ได้อะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตกลง
ะ
อตกก็ได้
นี่เรา
ฟัง
กำลังดูข่าวเอเปกเลยร้องข้ามกำแพงมา
เนี่ย
คือแม่ง สับขากันชิบหายสรุป
แต่คุณดอนเขายืนยันนะว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะ ยกเว้นสหรัฐอเมริกาที่รองประธานาธิบดีมาเนี่ยยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว สีจิ้นผิงยืนยันมาว่าด้วยตนเอง
เขาบอกอะไรสีจิ้นผิงเหรอ
มีแล้วสีจิ้นผิงหนึ่งคน
นี่
สุดยอด
เอมานูเอลมาครอง
มาครองมา
นะฮะจะมา
เจ้าชายซาอุมา
อ่า
อันนั้นมันไม่เกี่ยวเลยสองคนนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ปูติน
นะฮะไอ้ปูตินแต่เห็นเขาบอกว่าล่าสุดทูตเขาบอกไม่ได้ยืนยันนี่
ส่งเจ้าหน้าที่มาเตรียมความพร้อมแล้ว
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โหแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยนะมันจะยิ่งหนักนะถ้าเกิดกลายเป็นที่ประชุมที่มาเห็นแต่ปูตินกับสีจิ้นผิงจับมือกันในประเทศไทยเนี่ย
ไม่แคร์ไง
เรามีจาก
ผมคิดว่าอเมริกาอาจจะไม่มานะ
ไม่แคร์
ก็
ถ้าเป็นเล่น
ไม่มาเลยไง
เลยไม่มาแล้วนี่ไง
ไม่ใช่รองประธานาธิบดีอาจจะไม่มาด้วยซ้ำ
ก็ เอางี้ดีกว่าถามทูตรัฐดีกว่าตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะครับท่านทูตรัฐชาลีจันทร์นะครับอดีตเอกอัครราชทูตไทยในหลายประเทศอยู่ในสายแล้วท่านทูตสวัสดีครับ
ผมคิดว่าจะไม่มาเลย อ่า ครับ ครับ
ท่านทูตสวัสดีครับ
คุณรักครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงต่อครับเอเปก
โอ้โห
มากันเยอะไหม ท่านทูตถามงี้ดีกว่าตกลงมันเปิดเผยไม่ได้เหรอครับว่าใครจะมาใครไม่มาคุณดอนบอกว่ามันต้องเก็บไว้เป็นความลับใกล้ๆถึงบอกจริงเหรอฮะ
เราบอกหรือเขาบอกเรา
ทั้งจริงและไม่จริงอะนะมันก็คือจริงๆเขาก็บอกคือบางส่วนคือผมว่าที่เขาตอบรับแล้วก็บอกได้มันไม่ใช่เรื่อง อะไรอ่ะใช่จะไปพูดเรื่อง ความปลอดภัยแล้วมันก็ไม่จริงหรอกสมัยก่อนมันก็ไม่เห็นจะเราก็เคยจัดกันมาแล้วนะมันก็เมื่อ20
อืม
ปีที่แล้วสมัยทักษิณแต่ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรในเรื่องนี้นะก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ตอบรับแล้วผมว่าก็บอกได้แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บเอาไว้แต่ว่าบางประเทศเขาอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจก็เป็นไปได้นะอย่าง
อืม
แม้แต่รัสเซียเนี่ยที่ผมเห็นพูดเขาก็ออกมาบอกว่าที่ไทยบอกยืนยันนะเขาก็ปฏิเสธเขาก็บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจ
อืม ฮะ
ซึ่งก็ต้องรอดูไปแต่ไอ้ของอย่างนี้เนี่ยที่คุณดอนบอกว่าเขายังไม่ตัดสินใจส่วนใหญ่เขายังไม่ตัดสินใจอะไรหรอกไม่อันนั้นก็ไม่จริงเสมอไปนะอย่างอเมริกาเขาก็บอกแต่ไกลโหเลยเขาก็ไม่มานะครับเขาก็บอกอย่างโจ่งแจ้งเลยซึ่งจริงๆเขาไม่ต้องบอกล่วงหน้านานขนาดนั้นก็ได้
อ่า เนี่ยฮะ
ครับ
แต่เขาบอกชัดเป๊ะ
แล้วถามท่านทูตอีกนิดนึงอย่างอาจารย์พิษบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีภาพแต่สีจิ้นผิงกับปูตินมาจับมือคุณประยุทธ์ในประเทศไทยในการประชุมเอเปกเนี่ยอันนี้มันจะโอเคไหมฮะ ถ้าสรุปมันได้แค่นี้
ก็ คือเอาตัวคุณปูตินก่อนนะคือว่าคุณปูตินเนี่ยต่อให้คือจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะสถานการณ์ก็แย่อยู่ในประเทศตัวเองสถานการณ์ก็แย่มาก
ครับ
ทีนี้ต่อให้มาน่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณปูตินมาเนี่ยแทบไม่ได้มีอะไรที่เกื้อกูลต่อสาระในแง่ความร่วมมือของเอเปกเลย
อืม
เออ
นะ
อืม
เพราะว่า อะไรเพราะว่าทุกวันนี้รัสเซียเองเนี่ยก็ทะเลาะกับคนพ่อโลกไปเที่ยวไปลุกลามคนอื่น
อืม
หมายความว่า ขนาดกฎหมายระหว่างประเทศพื้นฐานที่สุดความร่วมมือต่ำสุดแล้วเนี่ยคือการไปเที่ยวไปลุกลามใครเขาอะนะไม่เอากำลังไปบุกเขาเนี่ยคุณยังทำไม่ได้เลยแล้วคุณจะมาร่วมมืออะไร ในเรื่องของเศรษฐกิจอ่ะคือพื้นฐานต่ำสุดอ่ะคุณยังไม่ได้เลยคุณยังไม่เคารพกฎเกณฑ์นี้เลยอ่ะ
ฮะ
อืม
แล้วคุณจะมีอะไรที่จะมาอะไรอ่ะเกื้อกูลหรือจะมา offer ในกรอบความร่วมมือนี้ได้คิดดูนะผมว่ามาเนี่ยนอกจาก ดีแล้วไม่ได้มีประเทศอื่นซึ่งเยอะแยะมันจะมองหน้ากันติดเหรอคือผมว่ามองมันก็กระอักกระอ่วนอยู่นะมันก็
อืม
คือแต่ที่แน่ๆในแง่สาระผมไม่คิดว่ารัสเซียณปัจจุบันนี้ซึ่งก็แย่ทั้งเศรษฐกิจแย่ทั้งด้านการทหารแย่ถดถอยมากเนี่ยจะสามารถมีประโยชน์อะไรหรือเกื้อกูลอะไรต่อความร่วมมือของเอเปกคือ
อืม
ต่อไม่มาได้ผมก็ไม่รู้แต่ต่อให้มาผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นคุณนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าคือไม่ได้เป็นคุณต่อการประชุมผลการประชุมแต่ว่าอย่างมากก็เอาไปโฆษณาให้กับรัฐบาลว่ามีผู้นำรัสเซียมานะก็อย่างมากก็แค่นั้นแต่ในแง่สาระเนี่ยผมมองไม่น่ามี
ไม่แต่ว่าพอพูดถึงรัสเซีย ท่านทูตเราได้เห็นความ
นั่นแหละจะ
กรณีโหวตที่ UN เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามันเป็นผมว่ามันเป็นการโหวตที่มันเสียหน้ามากนะครับเราไปอยู่ในกลุ่มประเทศที่ไม่ออกเสียงแล้วก็แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศที่ออกมาแบบว่ามันรับไม่ได้เลยอ่ะ
เชื่อมโยงอะว่ามันจะมีผลไหม
มันเกิดอะไรขึ้นครับอันเนี้ย
ใช่ใช่ คือเรื่องของเรื่องน่ะมันดูแล้วเนี่ยที่ไปงดออกเสียงอะนะก็มันก็คงอธิบายได้อย่างเดียวก็เพราะว่าผม ก็ผิดหวังมากนะฮะแต่ว่าที่ได้รับอะไรอ่ะที่ได้รับทราบมาจากแหล่งข่าวต่างๆเพื่อนๆฝูงอะไรกันเนี่ยนะก็ยืนยันว่าทางกรม ข้าราชการประจำเนี่ยเสนอไปแล้วเห็นเสนอความเห็นแล้วว่าให้ลงคะแนนสนับสนุนนะฮะ
อืม
ที่ทั้งที่ทูตที่นิวยอร์กที่กรมองค์การระหว่างประเทศก็เสนอไปในทางเดียวกันก็คือว่าให้ไทยลงคะแนนสนับสนุน แต่ก็ถูกสั่งการลงมาจากผู้บริหารกระทรวงเรามาว่าไปหารือกับผู้บริหารสูงสุดของรัฐบาลแล้วบอกว่าให้งดออกเสียงซึ่งตรงนี้มันไม่ได้สะท้อนในแง่คือถ้าเป็น
อ่า
นัก การทูตอาชีพทุกคนก็รู้นะว่ามันไม่ได้สะท้อนผลประโยชน์อะไรของเราเลย
อืม
แล้วไปงดออกเสียงทำไมมันก็ไม่มีเหตุผลมันก็อธิบายอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่าอยากจะเอาใจรัสเซีย
ครับ ครับ
ทีนี้อยากเอาใจทำไมก็เอาใจก็ดูแค่ว่าอยากเอาใจเพียงเพราะอยากให้เขามาร่วมประชุมเอเปกก็แค่นั้นแต่ไอ้การให้เพื่อจะให้รัฐบาลได้หน้าแต่ไอ้สิ่งนี้มันแลกกับผล
อืม
อืม
ประโยชน์ของเราในเวทีโลกนะซึ่งผมว่ามันแย่มาก
โหจะสูญเสียยังไงบ้างครับตัวที่ท่านทูตบอกว่าต้องเอาไปแลกเนี่ยน่าจะออกมาในรูปแบบไหนบ้างฮะ
คือความสูญเสียคือผลเสียนะเราเรียกว่าผลเสียนั่นก็คือว่าผลเสียหนึ่งเนี่ยเรากำลังทิ้งหลักการของประเทศ เรากำลังทิ้งหลักการ ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งจะลุกรานอีกประเทศหนึ่งด้วย
อืม
อืม
การใช้กำลังไม่ได้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งหลักการนี้มันก็หมายความว่าเราก็เปิดช่องให้อีกหน่อยใครก็มาลุกรานเราได้เพราะว่าเราไม่คัดค้านอันนั้นหนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่อง หลักการนะ
อืม
ข้อสองเนี่ยอันที่อันตรายมากๆคือผมว่ามันสุ่มเสี่ยงมากเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องปัญหาของไทยเราเอง ในรูปธรรมด้วยซ้ำไปอันแรกมันเป็นเรื่องหลักการนะแต่อันนี้ผลเสียอันหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องในเรื่องปัญหาในรูปธรรมคือถามว่าสมมุติว่าถ้าเรายอมรับการให้ประเทศหนึ่งไปผนวกดินแดนของอีกประเทศหนึ่งนะ
อืม
แล้ววันดีคืนดีเกิดมีอีกประเทศหนึ่งเขามาผนวกดินแดนเราเพราะว่าบอกว่าไอ้ชาวบ้านอยากจะมาอยู่กับฉันนี่
อืม
ดูแลเขาไม่ดีเองนะ
อืม
เขาก็อยากแยกตัวมาอยู่กับฉันฉันก็ยึดเขาเลยฉันก็เอาเขามาผนวกเข้ามาอยู่กับฉันเลย อันนี้แปลว่าอะไรนี่ก็แปลว่าเราก็ ทุกจะคราวที่เราจะไปโวยหรือจะไปขัดขวางยังไงในเมื่อเราก็ยอมรับสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้
อืม
อืม
กับประเทศของเราเนี่ยเพราะประเทศเรามันก็มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ใครๆก็รู้ในเรื่องทางภาคใต้
อืม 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 อืม
สมมติว่าเขาเกิดวันดีคืนดีเขาผนวก ดินแดนของเราไปแล้วเราจะเอาอะไรไปอ้าง
ครับ
อย่าลืมว่าที่เราเสียเขาพระวิหารนะ ไปเนี่ยก็มันก็เสียเรื่องกฎหมายปิดปากนี่แหละเพราะเราตอนนั้นเราไม่ได้คัดค้านอำนาจของฝรั่งเศสที่กรมพระยาดำรงไปขอ
อืม
อนุญาตฝรั่งเศสขึ้นไปก็แสดงว่าไปยอมรับอำนาจเขาเวลาเขาเข้ามาใช้อันเนี้ยเป็นกฎหมายเป็นข้ออ้างที่เรียกว่ากฎหมายผูกมัดปิดปากของเราเนี่ยเพราะว่าเรานะไม่เคยไป เราไม่ได้ไปคัดค้านอำนาจไอ้การที่ ฝรั่งเศสมายึดก็เหมือนกับเราตอนนี้ที่เราไม่ได้คัดค้าน
อืม
เรื่อง
อืม
ประเทศหนึ่งสามารถผนวกดินแดนของอีกประเทศได้อันนี้มันสุ่มเสี่ยงมากนะครับในแง่กฎหมาย
อืม
ท่าน
สอง
ครับ
ผลเสียสองอันละ
ครับ
อันที่เอาผลเสียอันที่สามเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเรากลายเป็นว่าไทยเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่กับโลกส่วนใหญ่
อันนี้
เรา
อืม
แหละครับ
ไปอยู่กับโลกส่วนน้อยนะ
อืม
และไอ้โลกส่วนใหญ่เนี่ยหรือไอ้โลกส่วนน้อยเนี่ยเราก็ชั่งกันว่าในระหว่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
นะไทยเราเนี่ย
ครับ
พึ่งพากับไอ้โลกอีก130ประเทศกับไอ้ที่เหลือเนี่ยคุณจะพึ่งจีนคุณจะพึ่ง อะไรอ่ะอินเดีย
รัสเซีย
อืม
รัสเซียที่ไม่ต้องพูดรัสเซียไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยใน
อืม
แง่การค้าขายเศรษฐกิจนะ
ครับ
แต่จีนเนี่ยเราก็ค้าขายเขาเยอะแต่เราขาดทุนเขามากนะเราเป็นฝ่ายขาดทุนนะในขณะที่เราได้เปรียบได้ดุลกับ
อืม
สหรัฐ EU อะไรต่างๆที่มาตลอด
อืม
และคุณทำอย่างนี้หมายความว่าคุณจะไปยืนอยู่ตรงข้ามเขานะและที่ผมจะพูดก็คือว่าอีกหน่อยอ่ะในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องแน่นอนว่าพอเสร็จจากสงครามเนี่ยยูเครนเขาก็ต้องมีการอะไรอ่ะบูรณะประเทศถูกไหมฮะเขาก็ต้องการสินค้าในการซ่อมแซมอะไรต่างๆซ่อมถนนซ่อมตึกซ่อมอะไรซึ่งมันก็เป็นโอกาสของเอกชนไทยได้ใช่ไหม
อืม
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราถ้าเราโหวตอย่างนี้เนี่ยมันแทบปิดประตูแล้วนะ
อืม
อืม
เขาก็จำได้นะว่าคุณโหวตอะไรอ่ะ
ไม่แล้ว
คุณเห็นด้วยกับการที่เราไปให้รัสเซียไปผนวกดินแดนของเขาอ่ะ
ไม่แล้ว
ไอ้นี้มันเป็นผมถามว่าผลประโยชน์ประเทศเราหรือเปล่า
ครับท่านทูตครับแล้วเราทำทุกอย่างเนี่ยคือเราใช้ว่า
อืม
at any cost เพื่อที่ต้องการเอาใจรัสเซียให้รัสเซียมาแต่ว่าเราในฐานะประธานเอเปกอะคุณเป็นแชร์คุณก็ต้องดูแลทุกเขตเศรษฐกิจที่มาร่วมประชุมไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่ว่าคุณต้องการแค่คนไม่กี่คนหรือว่าเรากลายเป็นอยู่ใน
อืม
บางปีกเท่านั้นดูชื่อที่ออกมาสิฮะ มันเลยทำให้ภาพลักษณ์ของเรามันตกต่ำไปมากกว่านี้หรือเปล่า
เห็นด้วยครับเห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็คือและที่เห็นด้วยอย่างยิ่งและก็อยากจะเสริมคือ เรื่องของการเอาใจรัสเซียเนี่ยมันเป็นการประเมินการประเมินที่ อะไรอ่ะหลุดจากความเป็นจริงมากนะเพราะว่าณปัจจุบันนี้มันเป็นแค่ไซโคโลจีจิตวิทยาแล้วที่เรายังคิดว่ารัสเซียเป็นมหาอำนาจ
อืม
อืม
แต่ในความเป็นจริงในความเป็นจริงณเวลานี้เนี่ยรัสเซียเนี่ยหลุดจากความเป็นมหาอำนาจแล้วนะครับ
อืม
อืม
ไอ้เรายังไปคิดกันอยู่เองถูกไหมอย่างมากที่สุดก็มหาอำนาจทางอาวุธนิวเคลียร์เอานะแต่ว่าถ้าเอาพูดถึงกำลังรบตาม conventional เนี่ยรบตามปกติเนี่ยคุณยังรบชนะ คุณยังรบชนะยูเครนไม่ได้เลยเรื่องการทหารปกติเนี่ยคือคุณหมดแล้วรัสเซียหมดแล้วทีนี้มาดูด้านเศรษฐกิจของรัสเซียเองเนี่ยเล็กกว่าเกาหลีใต้อีก
อ่าใช่
และเมื่อถูก
อืม
sanction ก็จะต้องหดลงไปอีกหน่อยอีกไม่นานก็จะเหลือขนาดจะดีของรัสเซียเนี่ยก็จะแทบไม่ต่างอะไรกับประเทศกำลังพัฒนานะ
อืม
ซึ่งมันไม่ได้คือแล้วคุณจะไปเอาใจทำไมผมก็ยังงงว่าคุณจะไปเอาใจรัสเซียอะไรนักหนา คือแล้วก็จะมีคนพูดว่าที่ไม่งดออกเสียงเนี่ยมีคนชอบพูดนะว่าเราเป็นการเราใช้นโยบายไผ่ลู่ลม
อืม
อาจารย์โทษนะฮะเข้าใจผิดนะไผ่ลู่ลมเนี่ยไผ่ลู่ลมมันแปลว่าเราลู่เข้าเลือกเข้าหาคนที่ชนะนะ
อ่า
อืม
ฝ่ายไหนชนะเราก็เข้าข้างทางนั้นอันนี้ผมถามว่าณตอนนี้
จริง
คุณยังจะคิดว่ารัสเซียจะเป็นฝ่ายชนะได้อีกเหรอ
สไตล์เชียร์มวยรอง
คือมีแต่ มีแต่อะไรอ่ะจะพังแค่มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นน่ะไม่มีทางที่รัสเซียจะชนะอะไรได้อีกแล้วอ่ะ
อืม ครับ
งั้นโทษครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ก็เหลือแค่ว่ามันจะไปเป็นมณฑลหนึ่งของจีนน่ะก็ประมาณนั้น
นั่นแหละครับกำลังจะถามว่าจริงๆมันเป็นการลู่ตามจีนหรือเปล่าครับ
<laughs>
ก็ ขนาดรู้ตามจีนก็จีนก็เหมือนกันอีกแหละคือมันก็เหมือนกันอีกนะผมถามว่าผลประโยชน์ทุกวันนี้เราก็ขาดดุลกับจีนถูกไหมล่ะ
ครับ
จริง
แล้ววันนี้จีนก็มีปัญหาในประเทศตัวเองมากมายนะตอนนี้
แล้วมันคือประโยชน์อะไรของเราที่เราไป เข้าข้างจีนหรือไปทำอย่างนั้นน่ะ
อืม
ครับ
คือผมไอ้เรื่องนี้เนี่ยคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่พูดออกมาที่ให้สัมภาษณ์มาบอกว่าอะไรนะขณะนี้สถานการณ์อ่อนไหวนะผมเห็นเขาเอามาลาสถานนี้อ่อนไหว ผันผวนอย่างมาก มีแต่ประนามกันไม่อยากให้ประนามกันเดี๋ยวจะนำไปสู่สงครามนิวเคลียร์ก็เลยงดออกเสียง
อืม
ฮะ
เอ้า ผมถามว่าเอาแล้วไอ้ที่คุณงดออกเสียงเนี่ยมันจะช่วยสถานการณ์ให้หายผันผวนเหรอ
และไอ้สิ่งที่เกิดมันดีเหรอฮะ ฮะ
เออ
ช่วยให้ไม่เกิดสงครามนิวเคลียร์เหรอช่วยยังไงมันเกี่ยวอะไรอ่ะคือพูดทั้งหมดจะพูดมามันก็แค่แก้เกี้ยวอย่างเดียวไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็พูดบ้าๆบอๆออกมาคือมันไม่ได้เป็นตรรกะเหตุผลอะไรเลยมัน
อืม อืม
โอ้
เกี่ยวอะไร
อืม
ตอนนี้สถานการณ์ผันผวนเราเลยงดออกเสียงอ๋อเหรองดออกเสียงแล้วมันหายผันผวนเหรอมันยังไงผมว่าสติ
อืม อืม
สัมปชัญญะนี่เป็นยังไงพูดมาไม่อาย
ท่านทูตครับสั้นๆสุดท้ายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระทรวงครับในช่วงหลังมันมีอะไรบ้งๆเกิดขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสปีชที่ไปเล่าโอบามามาจุดยืนของไทยในเวทีโลกมาเขาบอกว่าเป็น
เออ
มีเรื่องของที่ปรึกษาบางคนอะไรหรือเปล่าครับมีข่าวลือตรงนี้ออกมามากมายเนี่ย
ก็คืออะไรอ่ะเขาก็ตอนนี้มันเหมือนกับเขาคุยกันอยู่สองคนเนี่ยก็กับเจ้ากระทรวงกับที่ปรึกษาเจ้านี้นะแล้วคนอื่นเขาก็บายพาสข้าราชการความเห็นข้าราชการก็ไม่ฟังก็
อืม
อืม
ว่ากันอยู่สองคนอะไรเท่าที่ผมฟังมาก็ประมาณแล้วก็คือ
อืม
เพราะว่าหลายอย่างก็ ที่ข้าราชการเสนอไปก็ถูกโอเวอร์รูลหมดมันก็แม้แต่ไอ้เรื่องสปีที่คอปอะไรนั่นน่ะนี่แล้วก็ไปลอกของประธานาธิบดีโอบามาว่าเนี่ยโลกนี้เรามีโลกเดียวใบเดียวอะไรไม่มีแบนบีเลยเนี่ย
อืม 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 ครับ
มันเป็นที่ขบขันเลยจริงๆแล้วเขาก็ร่างของเขาขึ้นมาอย่างดีแล้วก็ไปแก้ แล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นอย่างนี้
อย่างนี้คนในกระทรวงทำงานไม่ลำบากใจแย่เหรอครับคุณทำทุกอย่างฝืนจุดยืนของคนที่ทำงานในกระทรวงด้วยอะฮะ
ก็ผมก็เห็นใจนะก็ ทุกคนผมก็ได้ยินมาว่าทุกคนก็บ่น อิจฉาละอาใจกันนะแต่มันก็ อะไรก็ได้แต่ทุกข้าราชการนะก็
อืม
อืม
ในแง่หนึ่งนะทุกคุณเป็นข้าราชการคืออย่างน้อยเมื่อเสนอท่าทีไปแล้วถ้าเขาไม่เอามันก็ต้องเป็นมันก็ในหลักการมันก็ต้อง เขาสั่งมาก็ต้องตามถ้าเขา overrule ก็ต้องปฏิบัติตามใช่ไหมคุณเป็นข้าราชการอ่ะ
อืมครับ ครับอืม
อืม
ไม่งั้นคุณก็ต้องลาออกอ่ะมันง่ายอ่ะมันก็มีแค่นั้น
เออ ครับ ครับขอบคุณมากครับท่านทูตรัชชาลีจันทร์ครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับผมท่านทูตขอบคุณฮะ
ครับผมยินดีครับ
ก็เดี๋ยว รอดูกันอาจารย์วิโรจน์อาจารย์พิษ
สวัสดีครับ
ครับ
เอเปก
ใครมา
ใครมาสง่างามไหม ศูนย์คือจะโชว์ศูนย์เศรษฐกิจอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
โชว์อาหารก็จะโชว์อาหาร
โชว์อาหารก็โชว์อาหารก็
โชว์อาหาร
เขาต้องไปดูอาหาร
อืม
หาเน้นที่อาหาร ครับ
ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่าครับช่วงสุดท้ายของ Talking Thailand มาดูกันว่าพลังประชารัฐเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วเขามีของที่จะขายด้วยในการเลือกตั้งครั้งที่จะมาถึงสักครู่หนึ่งกลับมาครับ
Voice Tea ชาคุณภาพสูงที่พร้อมให้คุณดื่มด่ำในทุกๆรสชาติ มีให้เลือก 2 ชนิด ชาเออร์เกร กลิ่นหอมกรุ่น มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และยังช่วยกระตุ้นให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ชาอูหลง มะตูมใบเตย รสละมุน มีสรรพคุณช่วยให้ร่างกายสดชื่น ผ่อนคลายจากความเครียดและความเหนื่อยล้า กระปุกละ 390 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th